จะรักชาวลัคนาราศีมิถุนทั้งทีนะครับคุณจะไม่รู้สี่ข้อนี้ได้ยังไง ต้องบอกก่อนว่า ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเขาเป็นคนที่นะครับมีพื้นฐานที่ช่างเจรจา ช่างพูดช่างซักช่างถาม นะครับเขาเป็นคนมีเสน่ห์เขามีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนประจำลัคนาของเขา ซึ่งดาวพุธนั้นมันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาการสื่อสาร ข้อที่หนึ่งเลยคือต่อให้คุณกับเขาที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนรักกันแค่ไหน คุณอย่าหวังว่าคุณจะจำเขียดจำกัดให้เขาห้ามคุยกับคนอื่นห้ามทักทายคนอื่นไม่แปลกเลยที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นถึงแม้เขาจะมีคู่มีคนรักมีแฟนอยู่แล้วเขาก็ยังชอบทักชอบทายคนตามโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก และก็เป็นคนที่ชอบบริหารเสน่ห์นะครับต้องบอกไว้ก่อนเฮ้ยคุณอย่าไปคิดว่าพอเขาเป็นแฟนคุณปั๊บไอ้ห่าจะไปให้เขาเฉยๆหงิมๆมึงฝันไปเถอะไม่มีทางถ้าคุณคิดแบบนั้นนะคุณเองนั่นแหละจะเครียดเพราะเขาทำให้คุณไม่ได้ พอเขาทำให้คุณไม่ได้แล้วคุณไม่ได้อย่างหวังแล้วความรักมันก็มีปัญหาคุณต้องเข้าใจธรรมชาติของคนลัคนาราศีมิถุนก่อนเขาเป็นคนที่ชอบทักทายคนนู้นคนนี้ ดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของลัคนาราศีมิถุนโคตรแม่งทำงานเต็มที่ นะฮะเป็นคนที่ชอบแบบ เออคุณจะเคยเห็นไหมบางคนเนี่ยไม่ชอบออกสื่อไม่ชอบออกโซเชียลแต่มิถุนไม่ใช่นะครับมิถุนจะต้องมีแบบว่ามี act art เออมีโพสอะไรแบบว่า ให้มันบริหารเสน่ห์นิดหน่อยนะครับพอเป็นกระแส ต่อให้เขามีคุณเป็นคู่แล้วมีคุณเป็นเมียมีคุณเป็นผัวแล้วจนมีลูกด้วยกันคนสองคนแล้วเขาก็จะยังเป็นแบบนี้ฉะนั้นขอให้คุณเข้าใจเลยกฎข้อหนึ่งคือคุณห้ามเรื่องนี้เขาไม่ได้เลยนะครับ ข้อที่สองที่เด่นๆชัดๆนะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนอย่าลืมว่าถ้าคุณ จะรักคนลัคนาราศีมิถุนจะอยู่กับคนลัคนาราศีมิถุนคุณต้องรู้ข้อนี้ข้อที่สองคือ เขานะเป็นคนที่สองอารมณ์ สองอารมณ์คืออะไรไม่แปลกที่บางทีคุณคุยกับเขาอยู่ดีๆคุยกันอยู่ดีๆคุยกันอยู่ดีๆจู่ๆพอพูดอะไรผิดหูนิดนึงอ้าวอารมณ์แม่งเปลี่ยนแล้วเออชักสีหน้าใส่กูแล้วคือเขาไม่ได้โกรธขนาดจะมาแช่งชักหักกระดูกหรือมาทะเลาะอะไรกันใหญ่โตหรอกแต่เขาแสดงอารมณ์แล้วว่าเขาไม่โอเค นี่แหละคือคนลัคนาราศีมิถุน เออเป็นคนสองอารมณ์อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายฉะนั้นอย่าได้แปลกใจนะที่บางทีพอคุยคุยกันอยู่อ้าวกำลังคุยกันสนุกสนานหรือกำลังจีบจีบกันอยู่ทางโทรศัพท์อ้าวอีห่าอารมณ์เปลี่ยนแล้วเพียงแค่คุณทักเขาว่าอะไรรู้ไหม ทักเขาว่าทำไมวันนี้รับสายช้าหรืออ่านไลน์แล้วไม่ตอบอารมณ์แม่งเปลี่ยนทันที อย่าไปเซ้าซี้เขามากจริงๆอย่าไปเซ้าซี้เขามากอย่าไปเซ้าซี้เขามากมิถุนไม่ชอบ เออคนมิถุนแม่งเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ชอบอืมอย่าไปเซ้าซี้เขามาก เพราะว่านอกจากจะทำให้คุณกับเขานั้น เออ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยโอเคแล้วเขายังมีความรู้สึกว่าเขาเวลาเขาคุยกับคุณเขาเจอคุณเนี่ย ความเป็นตัวของตัวเองเขาขาดหายไปอืมเขาไม่ชอบเรื่องนี้นะ อีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง นะอันนี้ก็สำคัญโคตรๆสำคัญมากเดี๋ยวกินแป๊บหนึ่ง ชาวลัคนาราศีมิถุน เป็นคนที่ชอบคนบริหารเสน่ห์เออเป็นคนที่ชอบบริหารเสน่ห์ เป็นคนที่ชอบทักทายคนนู้นทักทายคนนี้บริหารเสน่ห์แต่แม่งโรคจิตอย่างหนึ่ง มันกลับเป็นคนชอบผู้ชายที่ดูขรึมๆชอบผู้หญิงที่ดูไม่พูดมากเว้ยเออเขาเป็นคนแบบนี้แต่แม่งไม่ชอบคนลักษณะนิสัยเหมือนตัวเขาเองอ่ะเขาชอบอีกแบบหนึ่งฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นคนที่ชอบทักคนนู้นทักคนนี้คุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้ถึงแม้ว่าคุณเป็นแฟนเขาแล้วก็ตามนะแต่ถ้าคุณแม่งไปทำอย่างเขาว่าเอาบ้างมึงบริหารเสน่ห์กูบริหารบ้างต่างคนต่างบริหารอีหาจบข่าว ไปไม่รอด เออนะชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นคนอย่างนั้นแต่เขาไม่ชอบคนที่เหมือนเขา เขาชอบคนอีกแบบหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเกิดเขาไปอยู่ในวงสนทนาเจอเพื่อนเก่าแล้วนั่งกินอาหารนั่งคุยอะไรกันเมาส์กันสนุกสนานเลย เราไปด้วยเราก็เมาส์พอหอมปากหอมคอแต่ไม่ต้องไปคุยแข่งกับแม่งหรอกอืมเหนื่อยอย่าเหนื่อยจริงๆเออให้รู้ไว้เลยเหนื่อยอย่าหาทำเด็ดขาดเข้าใจไหมเนี่ยแหละสามข้อหลักๆพอแล้วเหลือเฟือแล้วแค่นี้นะโชคดี